สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเล็ก KIDNAN นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปโอมากาเสะนะครับทุกคนจะงงนะครับว่าโอมากาเสะคืออะไรสองสามคลิปที่แล้วพวกนี้แกล้งผมนะครับวันนี้ผมจะมาแกล้งมันคืนนี่วัตถุดิบหลักของผม อาหารเพื่อบำรุงสุขภาพคนนะครับ โดนคุณแน่แล้วก็วัตถุดิบรอง
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เราเทอ่าเครื่องเทศเครื่องเทศปะ
อือฮึ
อ่าใส่เครื่องเทศลงไป แล้วก็ตำกันนะครับ ได้เยอะละ เมนูแรกเราจะทำคือก็คือผัดกะเพรา นี่นี่คือวัตถุดิบหลักในการผัดกะเพรานะครับผัดกะเพราใช่ปะเป็นผสมกับ นี้
เออ
โอเคปะเป็นผัดกะเพราจะทำเป็นแนวโอมากาเสะตั้งทีก็ต้องทำเป็นซูชิ
โอเค
เฮ้ยหอมอยู่นะ
จริงเหรอ
เฮ้ยเหมือนปลากระป๋องเลย
จริงอ่ะ เอาดิ
ตุ้มดู
เอ้ยก็ได้ดิ
ได้เลย โดนคุณแน่ นี่ เบิร์ดที รักพวกมึงมากนะ
โอ้โห
โอ้โห
ก็มาดีครับ
เข้ามาดิครับน้องๆอือหือ
อาจจะใช้มือขยำก็ได้แล้ว
เหมือนปลากระป๋องเลยว่ะ
อย่าบังอย่าบัง
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
วัตถุดิบหลัก
วัตถุดิบอะ เยอะไปว่ะ
<laughs> พอแล้วกันเดี๋ยวอ้วกแตก
มาเรามาตั้งกระทะกันเลย เราใส่วัตถุดิบหลักกันเลย นี่ ต่อไปเรามาทำซูชิโอเคครับเบิร์ด
คำที่แสนจะพิเศษไม่ไม่โรยผงอันนั้นผงพิเศษไว้บนอันนั้นก่อนนะ
มันได้กินไหม
ฮะ
ด้อยกวนก็ได้ มาใกล้ๆ เสร็จเป็นจาน เรามาดูเมนูที่สองกันก็คือเรามาทำมูริมากิกันแต่ในฉบับ KIDNAN เหมือนเดิมครับวัตถุดิบหลัก เราใส่วัตถุดิบหลักกันแมวกินได้คุณก็ต้องกินได้ถูกปะ
ถูกแต่มันก็หอมอยู่นะ
มันปลากระป๋องอะ
กดกดยัดยัดกดกดยัดยัด
นี่คือเมนูที่สอง คือผมจะมีเกมให้พวกนี้เล่นก็คือให้พวกนี้ทายว่าไอ้สองจานนั้นน่ะคอร์สหลักคืออะไร ถ้าสมมติพวกนี้ทายถูกหมดก็คือผมโดนกิน แต่ถ้าพวกนี้ทายผิดพวกนี้ก็โดนกินไปอีกหนึ่งแก้ว มาเรามาทำกันเลยอันดับแรกโยเกิร์ต นม น้ำกิมจิ
<laughs> นั่นเยอะมั้งเล็ก <laughs> สงสาร
เพิ่มความเผ็ด ได้มั้ง
พอแล้วเออ
ดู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  มาเราไปที่ตรงนี้กันเลย
เฮ้ยไอ้เล็กไหนวะไม่กินข้าววันนี้
คำสมิดาอีเห
เดี๋ยวนี้เขามาตีมต่างชาติแล้วต่างต่างชาติแล้ว
นี่อะไรเนี่ย
อ่าวันนี้จะมีเมนูให้พวกท่านรับประเดชนะครับ
เฮ้ย
ไอ้พูดคำว่ารับประแดกเลย
ก็ เออวันนี้เป็น chef's table คือวันนี้จะมาทำอาหารให้กินสองจาน
อ่า
ก็คือตามใจกูนั่นแหละ
อ่า
เนี่ย
อ่าแล้วก็ไม่ใช่กินอย่างเดียวนะมีเกมให้เล่นด้วย
อ่า
เอามีเกมด้วย
ก็คือพวกมึงต้องทายให้ได้ว่าวัตถุดิบหลักในจานนั้นคืออะไร ถ้าทายไม่ได้กินน้ำอมฤตของกูไปมาจานแรก
อันนี้ญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ยมีตะเกียบอาหารญี่ปุ่นปะเนี่ย
ใช่ใช่เอากินสิ
กินกินที่อะไรเนี่ย
กินอะไร
อาหารว่าง
ก็
อ๋อ
ไม่ออกก็มีมุก
แน่เดี๋ยวนี้เขาเตรียมเขาเตรียม
จานแรกนะครับมันก็คือซูชิประเทศไทย เพราะว่านี่ไงต่างประเทศอ่ะก็จะเอาปลาใช่ไหมมาวางไว้บนซูชิแต่ประเทศไทยอ่ะมันเป็นประเทศร้อนมันเอาของสดมาวางไว้ไม่ได้ผมก็เลยทำผัดกะเพรามันเป็นซูชิหน้ากะเพราสไตล์
อ่า
KIDNAN
แล้วเราเรากินเลยได้เลยใช่ไหมเนี่ย
กินได้เลย
โอเค
ข้าวขาดไปเรียบร้อยแล้ว
กูขนลุกว่ะ
กินไม่หมดได้ใช่ไหมเนี่ย
เอามึงกินก่อนมึงกินก่อน
ได้ได้ได้ ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
ก็มันออกอร่อยอร่อยนะ
<laughs> บอกแล้วผมมีฝีมือ
เดี๋ยวว่าเผ็ดๆว่ะ
จานนี้ว่าไงให้ผ่านไหม
ก็อร่อยนะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะเออว่ามันก็
เออ
อร่อยอ่ะ
<laughs> ให้ผ่านไหม อ่า
ว่าไว้ให้ผ่าน
นี่กินหมดแล้วเนี่ย
โอเคขอถามว่าวัตถุดิบหลักจานนี้คืออะไร
เออ เป็นหมู
อืม
น้ำพริกเผาเอ่อ
วัตถุดิบหลักก็ถามแค่วัตถุดิบหลักนี่จะบอกวิธีทำไหมเนี่ยมึง
ใส่ หมูหยองไหมน้ำพริกเผาอ่ะมันมีน้ำพริกเผาแน่ๆ
เพื่อบำรุงสุขภาพคนนะครับ
เป็นหมูน้ำพริกเผาอ่ะมันมีน้ำพริกเผาแน่
วัตถุดิบรองมันก็คือวัตถุดิบหลักนั่นแหละ
ๆมันมีน้ำพริกเผาแน่
โดนกูแน่
แต่อร่อยอ่ะพูดจริงนะ
ๆเออมันอร่อยอ่ะ
จริงไหม
จริงเนี่ยอร่อย
เอ้ยเฮียกูชิมเองกูว่าอร่อยนะ
อ่ะ
อ่าจานนี้จะเสิร์ฟในสาหร่ายห่อแต่เอากิมจิมาตัดกินเพราะว่าอยากให้ลิ้มรสกิมจิของญี่ปุ่นนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูแอบเห็นอะไรด้านล่างมันกูแอบเห็นอะไรด้านล่าง
วัตถุดิบวัตถุดิบหลักเลยนะ
ใช่วัตถุดิบหลักวัตถุดิบหลัก
เอาเลยวะเนี่ยกินได้เลยวะเนี่ย
จ้วงเลยจ้วงเลยจ้วงเลย
โอ้คำมันโคตรใหญ่เลย
เอาเลยนะ คำใหญ่มากอ่ะ
ครึ่งคำก็ได้
ออกเลยนะเนี่ย
อื
อ๋อ
อ กูว่าจานนี้กินไม่ได้กูไปเอาทำไม
มึงว่ากินได้เหรอ
เออว่าคุณได้
จริงปะ เคี้ยวได้เหรอกินไม่ได้
กูเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยกูจะเอากิมจิมาแกล้งพวกมึงนะเนี่ยเอาดีๆกินกิมจิได้เหรอ
กินได้
นี่กูจะเอากิมจิมาแกล้งนะ
เฮ้ย
พยายามจะตัวเนี่ย
Mm. Cover all nine thousand taste bud.
มันกินได้ปะ
ก็รู้อ่ะ
Aerate it. Warm it up.
เป็นไง
จริงจังกูกิมจิมาแกล้งนะเนี่ย
อ๋อทำไมกูกินได้วะ
อร่อยเลยอ่ะวัตถุดิบมึงทาย
เนื้อปลากระป๋อง
มึงทายในปลากระป๋องนะ
เออ
กูทายทูน่าและทูน่าในน้ำเกลือแร่
มีคนหนึ่งทายถูกทั้งสองอันก็คือเนี่ยกินน้ำอมฤตคนที่ทายผิดก็คือเมื่อกี้อ่ะ ไอ้เบิร์ดถูกว่าเป็นทูน่าจานแรกผิดหมดจานที่สองไอ้เบิร์ดถูก
เฮ้ย
นี่กูต้องแดกหมดเนี่ย
ซดอึกเดียวพอ
เดี๋ยว
แค่อีกเดียว
เขาเขาต่อให้
เออเพราะว่ากูเอาทุกอย่างที่กูทำอาหารนะเอามาใส่ในนี้หมดเลย
อ่ะนะกูกินเลยนะ
เฮีย เฮียจริงปะเนี่ย รสอะไรอ่ะ
นี่กูต้องกินให้หมดวะเนี่ยไม่ต้องใช่ไหม
กินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้เหี้ย
จริงเหรอวะ
มันมันกินไม่ได้เหี้ย เงาเหี้ยอะไรกูแดก
แล้วเห็นเมื่อกี้กินได้อ่ะ
ไหนกูชิม
เมื่อกี้มันเป็นเนื้อมันแย่มันอร่อยอ่ะแต่พอเป็นน้ำมันกินไม่ได้อ่ะ
พี่ก็ต้องชิมแล้วแหละ
น้ำมันไม่สุกไงมันผสมกัน จานแรกเรื่องนี้
ไอสัตว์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 ไอสัตว์อาหารหมา
อาหารแมว
อ๋อแมว
ไอ้เหี้ยกูแดกอาหารแมวเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
สัตว์สัตว์สัตว์
สัตว์เอ้ย
จานแรกกับจานที่สองผสมกันทูน่าแมว
เหี้ยมดขึ้นด้วยไอ้สัตว์
หน้าแมวไอ้สัตว์
ไม่ตัวมดคือมดต้องขึ้นเมื่อกี้
มันเพิ่งขึ้นเมื่อกี้
ทูน่าแมวดมดมเหมือนปลากระป๋องเลย
เฮ้ยกินมันหอมมากเลยนะเฮ้ยพี่เก่งอย่างเลยกินอาหารแมวเป็นด้วย
สัตว์
อร่อยด้วย
อร่อยเลย
อันนี้ใช่คลิปแกล้งจริงวะเนี่ยอันนี้มันแกล้งวะ
What the fuck
เอาไปไปดูอ่า replay ได้เลยครับเพราะว่าเอาหมูไปคลุกคลุกคลุกอะไรเงี้ยตำละเอียดคลุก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 อ่าใส่เครื่องเทศลงไปแล้วก็ตำกันนะครับแล้วติดเด็ดป่ะ แล้วก็จานที่สองอ่ะก็คือเอาเนี่ยไว้ข้างใต้แล้วก็เอาเนี่ยโรยข้างบนนิดหน่อยแล้วก็ก็เอาทุกอย่างผสมกันให้เป็นน้ำนี้
ไอ้สัตว์เอ้ย
เป็นไงบ้างครับคลิปนี้
เนี่ยถ้า กูแดกอาหารแมวสองรอบเลย
เฮ้ยมันอร่อยนะเว้ย
และ อันที่สองอ่ะอันนี้อ่ะ
อันที่สองคืออันนี้ข้างใต้
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไงบ้างความรู้สึกหลังได้รู้วัตถุดิบ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรมันกินได้นะ
เออมันอร่อย
กินได้อร่อย
มันทำมากินได้นะ
จริงๆอันแรกอร่อย
จริงไหม
อันสองอ่ะมันก็ยังอยู่อยู่แต่มันก็พอเคี้ยวไปเรื่อยๆมันก็ข้าวมันเยอะ
จริง แต่ทูน่ามันได้แค่รสสัมผัสไง
เฮ้ย เฮ้ย เครียดเลยกู
ดูดู อ่า
ให้ดมให้ดม
เพียวๆไหม
นี่แหละ
ลองดูเพียวๆยังไงมันก็กินไปแล้วอ่ะ
เพียวๆเลย
ลองดูไหม
อ่ะ
ไอ้
เชฟไม่ลอง
เอ้ยจริงดิ
ลองแล้วกูลองแล้ว
มึงเอาทุกอย่างเลยนะตี เพื่อ เลอะเทอะหมดโอ้ เอาอ้วกเลย แล้วคลิปนี้จะปิดยังไงเนี่ย
ปิดให้ตีปิด
ดีปิดคลิปด้วย
ตีปิดคลิปด้วย
ทำเลยเผื่อมันจะล้างปากล้างปากล้าง
เอาล้างคอล้างคอ
มึงว่ะ
ปากเร็วล้างปากล้างปาก ลองลองอีกสักทีหนึ่งสักคำ ลองกลืนเลยกึ๊บเดียว ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
สำหรับคลิปนาน KIDNAN คลิปนี้นะครับ
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆทำออกมาเรื่อยๆส่วนตอนนี้ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรขอไปคิดก่อนขอบคุณครับ เฮ้ย
พี่ดักแต่น้อง